ที่ไหนผู้ส่ง ประดู่แสน บ้านเจอหิน ตำบล อำเภอโคกรุ่ง แก้งคร้อ ชัยภูมิ ส่งของนางลิซซี่ เจศรีนั่นเองนะคะ สบายดีพี่น้อง สวัสดีตอนแลงเด้อ จะกลับมาจากบ้านเจ๊อำมาลาแล้วค่ะ
สบายดีเด้อ
ไปรับเอากล่องของฝาก
เกือบเมา
จากพี่แสงนั่นเองพี่น้องเอ๋ย จากพี่แสงเพิ่นอยู่
สกปรก
เยอรมันเหรอ อะไรมันจะสกปรกอะไรกล่องเฉยๆ เขาก็เอาใส่อันนั้นมา มาแกะดูเลยค่ะว่ามีอะไรข้างใน ของนั้นเขามาส่งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าให้เขาฝากไว้ให้ ว่าเมื่อวานไลฟ์สดกันจนดึกดื่นค่อนคืนนะคะ จากต่างประเทศนะคะ จากต่างประเทศนะคะ เปิดดู อุ๊ย อะไร
อันนี้เสื้อ
นี่รองเท้า อ๋อ จากเมืองนอกนะคะ ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณพี่แสงนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่อันนี้น่าจะลีโอและใช้ได้
มันเบอร์เท่าไหร่ ข่อยใส่ 42 ข่อยใส่
ก็ลองสวมดู เอาลองสวม
มันเล็กอยู่นะ
มา น่ะ พอดี
อุ้ย พอดีเป๊ะ อุ้ย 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 อ่ะ อุ้ย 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 อุ้ย
เอา เขาสานแบบนี้แล้วหรือว่าโหมดไม่แบบนี้
แบบนี้แหละ
เป็นยังไง
โอ้ นี่มันมีที่รัดแบบนี้ข้างหลัง โอ้ ดีอ่ะ ดี ขออนุญาต <laughs> เอาขึ้นมาได้
บ่ได้ พอดีแม่นบ่
พอดี
พอดีเป๊ะเลยพี่แสง อ่ะ ใส่มาสองอันดู เออ ทำไมอ่ะ พอดีมันบอกว่าไม่ดี <laughs> สองอันนี้ ป๊าด เสื้อหนังนะคะ เสื้อหนังกันหนาว ป๊าด ใกล้จะถึงหน้าหนาวแล้ว ป๊าด เสื้อเมืองนอกพี่น้อง <laughs> เสื้อเมืองนอกนะคะ ป๊าด เฮ้ย อุ่นซุยๆ อันนี้ฉันใส่ได้ ตัวใหญ่ เขาก็ใส่อย่างนี้แหละมันก็ตัวใหญ่อย่างนี้แหละ ลองใส่ดูสิ
<laughs> เสื้อโค้ท
ซ้ำสีอุ่น
เสื้อโค้ทเสื้อโค้ท เสื้อโค้ทจากเมืองนอก อุ้ยใส่แล้วหล่อ หล่อมาก ทำไมหล่ออย่างนี้
มันเป็นน้ำเสือ โอ้ยเกิบเลยใส่ขึ้นมาอย่างก่อน
<laughs> ดูเอาดิ
ลงมาลูสิลงมาดู
ใส่แล้วหล่อมาก
ปาดนางได้ใส่เสื้อเมืองนอกพี่น้อง จากเยอรมันผู้เดินนี่นั่น ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อสิฮอด ขอบคุณพี่แสงมากๆเลยจ้า เหมือนอยู่เมืองนอกเลยเหรอแต่กางเกงไม่ให้นะ <laughs> แต่กางเกงไม่ให้จ้าเสื้อได้รองเท้าได้
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ
แต่กางเกงไม่ผ่านจ้าใส่หมวกด้วยไหม เอาอะไรไปห่อหัว
จะมาใส่ทำไมหมวก
ใส่หน้าหนาวเพราะว่าไก่สิฮอดหน้าหนาวแล้วพี่น้องป๊าดใส่เข้าไปในห้อนวุ่นโลดหน้าห้อนนี่ อะไรทำไมต้องใส่ขนาดนั้นเธอไม่ได้อยู่เมืองนอก
<laughs> อยู่เมืองนอก
เธอน่ะอยู่บ้านนอก
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่ไปหาเห็ด จะใส่ตัวนี้ไปหาเห็ดยุงไม่กัดรับรอง
บ้า
รับรองไม่มียุง
บ้า
หรือว่าจะใส่เกี่ยวข้าว
พอดี
ใส่แล้วแบบ
พอดีตาย
ใส่แล้วแบบขาวเลย
เขาให้มาพี่เขาให้มาใส่กันหนาวจ้าไม่ได้ให้มาใส่ทำงาน ยังไงก็ขอบคุณพี่แสงเด้อจ้า
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ
ใส่แขนลีโอน่ะพอดีแต่เจสีใส่แหละลาม
ทำไมใส่เสื้ออันนี้เข้าไปแล้ว ดูดีจังเลย
เอา ผสมราคาสิเนาะ
<laughs>
เบิ่งแคปเจอร์เอาขาควายเฮ็ดแบบนี้แล้วก็พิงกำแพง
เดี๋ยวจะถ่ายแบบนะเป็นพรีเซนเตอร์ให้วันหนึ่ง
เอาไหมใช่ปะ
<laughs>
หนึ่งสอง สาม นายแบบจอย หนึ่งสองสาม ไม่บ่เห็นเกือบก็พอดีเป๊ะรถฉันจับใส่นะ ฉันเลยไม่ได้อะไรเลยอ่ะเสื้อนะฉันใส่ด้วยกันได้ ใส่ไปเดินตลาดตอนหน้าหนาว แล้วก็ใส่รองเท้าบูท แล้วก็เดิน ขอบคุณพี่แสงเรียวด้วย
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณเด้อครับ
เขาบอกว่าฝากมาให้น้อง ลีโอนะคะแต่เจสีอยากใส่ก็ใส่ได้จ้ะเสื้อนะ
ขอบคุณหลายๆครับใส่แล้วหล่อ
ผัดกันใส่
คนหล่อหรือว่าใส่เสื้อเข้าไปนี่เรียกแบบหล่อ
ไม่เกี่ยวกับคน
เหมือนผู้ดี
มันไม่ได้หล่อหรอกเสื้อนะราศีเสื้อ
โอ้ย
ไม่ถ้าไม่ใส่ฉันใส่ก็ได้
ใส่สิ
ใส่นอนเหรอ
ใส่นอนจะใส่นอนก็จะใส่เพราะว่าเปิดแอร์เย็นๆแล้วก็ใส่เพราะมันหนาว
ค่ะของหอดแล้วเด้อจ้าพี่แสงจ้าขอบคุณพี่แสงหลายๆเด้อ
โอ้ย ทำไมเท่ ทำไมเท่จังเลย
พี่บอกเขาใส่ครั้งเดียวนะ
เหรอ
มันมีไซส์อันนั้นอีก
นี่ไงนี่ไง
เสื้อเมียงนอกจ้าคุณไม่ต้องดูหรอกคุณอ่านไม่ออกหรอกค่ะ
USA
อะไร USA พี่เขาอยู่ เยอรมันเหรอคือบ้านเนี่ยพี่แสง พี่แสงที่มาร่วมทำบุญห้องน้ำบ้านเจเจี๊ยบนั่นแหละจ้าพี่น้อง อันนี้เพิ่นฝากมาทางเรือเพิ่นว่าตั้งแต่เหิงเลยได้นี่นะฮัตตะฮอด เพราะว่ากว่าจะถึงเมืองไทยแล้วเพิ่นว่าให้ร้าน
อันนี้พอดีเลยรองเท้านี่
นุ่มไหม นุ่มสำบาย
ใส่แล้วมันไม่เจ็บเท้าไม่ต้องใส่ถุงเท้าก็ไม่เจ็บเท้า แล้วมันแบบนี้ไงมันแล้วมันไม่ต้องมาลำบากแบบว่าจะมามงมามัดอะไรอยู่ตรงนี้ไง
ยังเท่ มาลอยอีกบ่
มันดึงออกมาตรงนี้เลย
ถูกใจค่ะถูกใจ ถูกใจนาง
ขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่แสงคร
ขอบัคุณและมือไปไหน
บ ขอบคุณหลายๆครับ
อ่ะเดี๋ยวจะออกไปทอดอัน ปลาเข็งก็เดินโชว์สักรอบ ใส่แล้วก็เดินโชว์ เสื้อด้วย เดินโชว์ให้มันครบ10 นาทีเนี่ย เดินวกไปวนมา
ตายจะเดินทำไม
ว้ายเดินให้มันเหมือนในแบบเลยสิเชิดหน้า แบบหน้าเข้มหน้าเข้มๆอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ยิ้มบ่มียิ้ม
ตายแล้วไม่ยิ้ม ไม่ยิ้มไม่ได้
เอาเดินมา
เอาแบบนี้เหรอ
มึงฝ่าไปหาควายบ่ ให้ฉันลองใส่ก่อนสิเอามา ให้ฉันลองใส่ก่อน ถอดเสื้อนะ เป็นอะไรเฮ้ยค่ะคือบ่
บ่ได้คือเธอมันบ่แม่น มันบ่แม่น
อย่ามาเว้า
สไตล์มันไม่ใช่สไตล์ผู้หญิง มันบ่ได้คือเลยมันบ่ได้เหมือน
ก็คือนั่นแหละอย่ามาเมาพี่เขาใส่น้ำกัน
เธอใส่นะ
เอาที่ใส่กระสุนสูงใส่เกิบอันรองเท้าบูทผู ป๊าด คันใส่ไปหาเห็ดนี่คันยุงไห้ หรือว่าคนน่ะสิใจขาดก่อนแล้ว
จะใส่ตัวนี้เข้าไปหาเห็ดพี่น้องว่ายังไง คอมเมนต์เข้ามา
มันนุ่มๆ นะ
รับรองแขนเขินก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเจาะจะจิ้มเข้าไป
อันนี้มันขนอะไร มันขนแกะเหรอ ป๊าด
เดี๋ยวหน้า
หนาวนี่บ่ได้กินหรอกค่ะ
เดี๋ยวหน้าหนาวจะใส่ไปเที่ยว อะไรนะ ที่เขาล่องแพกันนะ
ขอบคุณนะจ๊ะพี่แสง
ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
จ้า เกิบก็พอดีนะคะ แล้วพอดีกับเท้านาง
รองเท้าก็พอดีเลยครับ เป๊ะ
เราก็จะ
เป๊ะปัง อลังงานสร้าง
เอาไว้ใส่กันหนาว อุ๊ย หรือว่าพี่เขาแถมอะไรมาหรือเปล่าในกระเป๋า
จะเอาไว้ใส่ออกงาน รองเท้าก็จะเอาไว้ใส่ออกงานเด้อพี่น้อง
งานอะไร ฉันจะไปงานอะไร เก็บจ้า โอเคเนาะพี่น้องค่ะ จะได้กระของฮอดแล้วเด้อจ้าพี่แสง ขอบคุณพี่แสงหลายๆ เด้อ
จังใดก็ขอบคุณเด้อครับ
ฝากเสื้อกับรองเท้ามาให้ลีโอ
ที่ฝากเสื้อกับรองเท้ามาให้เด้อครับ
พอดีจะถึงหน้าหนาวแล้ว
ขอให้พี่แสงร่ำๆ รวยๆ เด้อครับ สุขภาพแข็งแรงเด้อครับ
ติดตามพรุ่งนี้ละกัน
อย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับพี่แสง
ตามพรุ่งนี้ละกันพี่น้อง สวัสดี
ครับ จ้า สวัสดีครับ